นี้ไปเลย เวลาเราจะไปเราค่อยไอ้นี่อ่ะออกมา
เก็บของเก็บ
ออกมาออกมา
ไม่
เอาปิดเลยยายบีอึ๊บอึ๊บอึ๊บ
ไม่ไม่
เอ้ นั่น โอ้ย เอ้ยลิงหน่อยลิงหน่อยมุกข่อยรถไป
แกแม่ม
แค่แม่ อืมแค่แม่ม ได้ไหม ได้ เออได้ เออได้ไหมลูก ได้ อุ้ยมึงเจ้าเบิ้งเอาพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะนี่ก่อนลูกสวัสดีค่ะ จ้าสวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
อ้าวต่อไปร้องไห้นะร้องไห้หนึ่งสองสิบร้องไห้ก่อน ร้องไห้สิ ร้องไห้ทำยังไง ทำก่อนสิอ่าเข้าไปเข้าไปเข้าไปยายจะปิดเออเออเข้าไปเอากระดาษร้องไห้อ่ะอ่ะอ่ะกระดาษร้องไห้นะเอาหนึ่งสองหนึ่งสองร้องไห้นะหนึ่งสองชึบร้องไห้ให้หน่อยร้องไห้อู้ เอา ยาย ยายร้องไห้ พอแล้ว โอเคมีแต่คนรักยายขอบคุณค่ะเออโอ้ มีแต่คนรักยายขอบคุณค่ะ โอ้ตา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 เออตาตา ตาตาเออตาไปไปเข้าไปนั่งเข้าไปนั่งประตูไหนยายจะปิดประตูให้นะโอ้ไม่ร้องแล้วไม่ร้องแล้วไม่ร้องหายแล้วหายแล้วเออหนูหายแล้วไหนหายยังโอ้หายแล้วหนูหายแล้วนะ เออเอาเอาขามาเอาขาออกมาเออเอาเข้าไปเออเออเออ อย่ากัดกัดน้องนะอย่ากัดน้องนะเออไปไปอ่ะพี่พลอยนั่งคนเดียวโอ้ยหัวลูกข่อยต่ำโอ้ยฮับ อืม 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 โอเคมันก็ได้เวลาเนี่ยห้าโมง มือห้าโมงแล้วได้สองขวด แล้วหนูจะได้กินนมนอนแล้วนะ เออ โอ้เอาไปเอาไปโอ้ โอ้ เออนี่นี่นี่พังแน่นอนนี่เนี่ยจะพัง ว้าว โอ้ เดี๋ยวยายบีมาแล้วยายบีมาแล้ว เดี๋ยวหนูง่วงนอนหนูตาเหลือนแล้ว